วันนี้ที่มาไลฟ์นะครับ จะเล่า อะไรมาเล่าประสบการณ์มาราธอนครั้งแรกในชีวิต นะครับ สุดมากๆ เริ่มจากอะไรเดียว เริ่มไม่ถูกเลย
ถามมาเลยบอกถามมาเลย
งั้นเราเล่าก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยถาม ก็คือวันนี้ตอนเช้า ออกสตาร์ท เก้าโมงสิบ อืม เอ่อ แล้วเราแล้วพลเนี่ยคือจะต้องเดินไปที่บล็อก บล็อก J gate สาม อืม คือในงานโตเกียวมาราธอนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลาย gate คือ คือพวก เอ่อ พวก นักกีฬาเนี่ยก็จะไปพวก gate หนึ่ง gate สอง หรือว่าอะไรที่แบบอยู่ต้นๆอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบวิ่งไปเร็วๆ gate หนึ่ง gate สอง ส่วนพลเนี่ยอยู่ อยู่ gate สาม บล็อก J ซึ่งกว่าพลจะได้ผ่านเขาเรียกว่าไง start line อ่ะ ก็ใช้เวลาประมาณแบบ ยี่สิบห้านาทีอ่ะ เดินแล้วเดินอีกเมื่อไหร่จะถึงสักทีอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่เป็นไร เราเอาเวลาที่เริ่มนับดีกว่า อืม อืม ก็ เริ่มไป พอเริ่มสตาร์ทปุ๊บ ผ่านจุด start line ปุ๊บก็ไปปุ๊บ ก็วิ่ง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  วิ่งไป ก็คือคนแน่นมากอ่ะ คือแบบ แน่น แน่น แน่นแบบ แน่นจริงๆอ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนสงกรานต์บ้านเราตอน ตอนเมื่อก่อนอ่ะ แต่คือนี่เปลี่ยนเป็นวิ่งอ่ะ ไม่ใช่เดินอ่ะ แบบเดินแบบวิ่งแบบเบียดเบียดกันนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็โอเค ไม่ ไม่ถึงขนาดเบียดมาก เพราะว่ายังมีถนนยังกว้างอยู่ ยังมีช่องไฟให้ วิ่งไปได้ อืม โอ้ย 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 อะไรวะเนี่ย <laughs> ตกใจ ตกใจ อ่า ก็วิ่งไป ผมจะเน้น ไอ้คือผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า อันนี้เป็นมาราธอนแรก แล้วก็ซ้อม ไม่ถึง ซ้อมไม่ถึง ซ้อมไม่ได้เยอะมาก เพราะว่า อืม ยังต้องมีถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะคุมโซนหัวใจให้ได้อยู่สักโซนสอง โซนสามแล้วกัน ไม่ต้องเร็วมาก ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ไม่ไหวก็เดินอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็วิ่งวิ่งไปผมว่าคุมเพจช่วงแรกๆ คือคุมไว้ประมาณแบบหกครึ่ง หกครึ่งถึงประมาณ ประมาณเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนวอร์มร่างกายไป ไปในตัวด้วยช่วงประมาณห้ากิโลเมตรแรกอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไป คือคนอื่นจะแซงก็ไม่ต้องสนใจ เหมือนเป็นการทำสมาธิไปในตัวเหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่าข้างๆนี่คือแซงฟิวฟิวฟิวไป โอ้ยเราจะไปตามเขานี่เราเหนื่อยฟรีแน่นอน เพราะเราซ้อมมาไม่ถึงด้วย เราก็พยายามคุมเพจดูนาฬิกาตัวเองว่าโอเคเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ เป็นการฝึกสมาธิเหมือนกัน วิ่งไป ช่วงกิโลเมตรที่ หก เจ็ด แปด สนุกมาก วิ่งไป คือแบบรู้สึกว่า หัวใจไม่ได้เต้นเร็วมาก สามารถพูดคุยได้อยู่นะ อะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบยังวิ่งไปสนุกไป อากาศก็ร่างกายเริ่มอุ่นแล้ว ใส่เสื้อกล้ามวิ่งวันนี้ไงก็เลย ตอนช่วงแรกช่วงช่วงรอรอก่อนสตาร์ทก็อาจจะดูอาจจะหนาวนิดนึง อืม แต่พอวิ่งไปได้ห้ากิโลหกกิโลเครื่องเริ่มร้อนเรื่องเครื่องเริ่มติดเนี่ยก็คือโอเค อากาศอุณหภูมิปกติสบายๆแล้วก็วิ่งไปวิ่งไป กิโลเมตรที่แปด ทำตามแผน กิโลเมตรที่แปดคือ กินเจลถุงแรก คือในกระเป๋าผมมาพกไว้สามถุง อันนี้ถุงแรก กิโลเมตรที่แปดกินก่อนเลยบรึบ ปึ๊บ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 โอเค มีแรงวิ่งต่อ ยังไม่เท่าไหร่ วิ่งไปผ่านสิบกิโลเมตรสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไป ประมาณสิบสี่ผมรู้สึกว่าทำไมมันหิวอีกแล้วอ่ะ รู้สึกว่ามันหิวอ่ะ คือเราก็ไม่อยากให้ปล่อยหิว ถ้าปล่อยหิวมากๆเนี่ย ร่างกายเราอาจจะแบบดึงพลังงานแบบจากกล้ามเนื้อหรือว่าอะไรมันเนี่ย อาจจะแบบเป็นตะคริวอะไรได้อย่างเงี้ย ผมก็เลย ก็เลยซัดอีกถุงแล้วกัน แต่คราวนี้กินทีละจิบทีละจิบไปเรื่อยๆ อืม แล้วพอช่วงประมาณกิโลเมตรที่สิบห้า สิบหกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีทางชันน่ะ มันมีสะพานอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนใช้กล้ามเนื้อเยอะ แล้วก็หิวอีกแล้ว ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย หิวอีกแล้ว ผมก็เลยไม่ได้แล้ว ซัดอีกซอง <laughs> ซัดอีกซองเลย ปรากฏว่าสามถุงที่พกไว้หมดตั้งแต่กิโลเมตรที่สิบแปด โอ้โห จะตายเหอะ แล้วอีก อีกกี่กิโลเนี่ยกว่าจะถึงสี่สอง ก็เลย พยายามต่อไปหลังจากสิบแปดเนี่ย คือผมจะต้องแวะเข้าข้างทางบ่อยขึ้นแล้ว กี่สถานีคือต้องแวะ อย่างน้อยต้องกินน้ำกินเกลือแร่อะไรแบบบ่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ประมาณกิโลเมตรที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ย เขาเหมือนเขาจะแจกเหมือนเป็น เป็นฟู้ดอะครับ เป็น เป็น เป็นอาหารที่แบบเป็นพลังงาน เหมือนอารมณ์เหมือน เหมือนเจล เหมือน เหมือน เหมือนเจล เยลลี่อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเป็นพลังงานที่แบบสามารถดูดซึมแล้วเอาไปใช้ได้ ได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ผมก็เลยกินไปแบบ พอถึงสถานีนะใช่ไหม ผมหยุดเลย หยุดเดินแล้วก็หยิบกิน ปืดหมดเลยหิวมาก เออ แล้วก็ทิ้งไป สักพักหนึ่ง ในสมองเพิ่งคิดได้ว่า เอ้ย Energy Gel เราหมดแล้วนี่หว่า ทำไงได้อะ ผมก็เดิน เดิน คือทางที่มันเป็นที่เขาแจกอาหารนะ แจกเครื่องดื่มอะไรเงี้ย มันค่อนข้างยาว ผมก็เลยแบบ พอถึงช่วงท้ายๆผม เฮ้ย ไปหยิบมาอีกถุงหนึ่งตุนไว้ละกัน <laughs> ถ้าไม่ตุนไว้อาจจะแย่ ถ้าแบบเราแบบยังไม่ถึงสถานีต่อไปอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็คือกำ กำถุงไอ้ ไอ้ ไอ้นั่นแหละ ไอ้เจลเนี่ยวิ่งตลอดทั้งทางเลย อืม วิ่ง วิ่ง วิ่งไป กิโลเมตรที่ประมาณแต่หลังจากสิบแปดไปกิโลเมตรที่ ยี่สิบ เกือบเกือบ half เนี่ย คือป้ายป้ายฝั่งซ้ายมือตอนขึ้นสะพานมาถึงปุ๊บมันเขียนว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วอืมแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามคือมันเป็นเลนสวนกันแล้วก็แล้วก็มีนักวิ่งเนี่ยเขาวิ่งสวนทางมา นั่นแหละเขาเขียนป้ายตรงนั้นว่ายี่สิบแปดกิโล ในใจก็แบบ จริงปะเนี่ย <laughs> ต้องวิ่งไปอีกแปดกิโลเพื่อมาถึงจุดนี้อีกรอบหนึ่งเหรออะไรเงี้ยเหมือนเหมือนต้องไปกลับตัวข้างในอีกแปดกิโลอย่างเงี้ย อืมผมก็แบบ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วก็คือเหมือนใจเริ่มเริ่มแบบถอนนิดๆนะแต่ก็พยายามเอ้ยสู้สู้สู้ต่อไปอะไรเงี้ย วิ่งวิ่งวิ่งไป ประมาณกิโลเมตรที่ยี่สิบสามเอาละอือหือใครบอกว่าปีศาจมาสามสิบห้ากิโลมันเริ่มเพิ่งเริ่มเริ่มแบบจุดประกายความปีศาจขึ้นมาตั้งแต่ยี่สิบสามแล้ว เออแบบ โอ้โหรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันมาเร็วจังอ่ะปกติเขาบอกว่าสามสิบห้าไม่ใช่ปีศาจเงี้ย <laughs> ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ก็พยายามบอกบอกกับใจตัวเองว่าแบบสู้นะสู้นะสู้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 ทำได้ทำได้ กำลังใจอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ ข้างทางเนี่ยดีมากๆเขาเขาแบบ เชียร์ตลอดเวลาแล้วก็มีแบบการเล่นดนตรีมีมีเด็กเด็กแบบประถมหรือว่าอนุบาลอะไรเงี้ยมาเต้นเชียร์เฮ้ยน่ารักมากบรรยากาศดีมากๆคือทุกคนแบบเหมือนเขาเอาใจช่วยมากๆทุกคนว่าแบบวิ่งวิ่งต่อนะฮะวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็พยายามที่จะ แวะ แวะเข้า ข้างทางแวะเข้าแวะเข้าจุดบริการที่แบบเป็นน้ำดื่มเป็นเกลือแร่อะไรบ่อยๆเพราะว่า ไม่อยากปล่อยให้หิวปล่อยให้หิวนี้อาจจะเป็นเรื่องได้อาจจะแบบมีอาการตะกงตะคริวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพยายามนั่นแล้วก็พยายามเลี้ยงรักษาความเร็วไว้ พยายามคือตอนนั้นน่ะเหมือนหยุดหยุดเข้าข้างทางอ่ะ หยุดเข้าข้างทางเพื่อกินน้ำแล้วปรากฏว่า พอจะออกตัวเพื่อวิ่งใหม่เนี่ยมันเหนื่อย คือคือคนวิ่งอ่ะจะเข้าใจว่าเวลาวิ่งอย่างต่อเนื่องนานๆเนี่ยถ้าวิ่งเรื่อยๆอ่ะมันจะไปด้วยความเร็วรอบขาของมันไปเรื่อยๆแต่ถ้าแบบหยุดเมื่อไหร่แล้วเราต้องสตาร์ทใหม่เนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆคนวิ่งน่าจะเข้าใจ นะฮะแล้วก็วิ่ง วิ่งต่อไปอีก กิโลเมตรที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโอ้ย ปีศาจมันกลับมาอีกแล้ว <laughs> คือคือต้องบอกว่าปีศาจมันจะมาเป็นช่วงๆมันจะมาเป็นแบบ เอ่อพอมันถึงจุดนี้ปุ๊บมีกำลังใจวิ่งวิ่งสนุกอ่าวิ่งต่อไปชิวๆสนุกสนุกไป พอไปถึงอีกจุดนึงมันเริ่มมีปีศาจเข้ามาเริ่มแบบเหมือนใจสั่งให้หยุดสั่งให้ท้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ไม่ได้วิ่งต่อไปประมาณกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดเนี่ยรู้สึกว่าปีศาจจะเริ่มแบบโหเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องจริงอ่ะแบบ จะหยุดแล้วอ่ะ จะให้หยุดให้ได้อ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบคิดภาพถึงถึงแบบวินาทีที่แบบเราได้เหรียญอยู่ที่ finish line อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบรู้สึกว่า เราต้องทำได้เราต้องทำได้มาถึงจุดตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแบบ สั่งใจตัวเองว่าสู้สู้ต่อไป คือคิดถึงแค่แบบแค่เราคิดถึงว่าเราเข้าเส้นชัยได้ finish line ก็แบบน้ำตาซึมๆเลยนะ ขนาดวิ่งอยู่ ยี่สิบแปด กิโลนะยังรู้สึกว่าแบบเอ้ย เราทำได้เราเราจะทำได้จริงๆใช่ไหมเราเห็นภาพตัวเองอยู่อยู่ที่เส้นชัยแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการแบบสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองเหมือนปลุกกำลังใจให้ตัวเองอะพูดได้ง่ายว่าแบบเราเนี่ยจะต้องไปให้ถึงให้ได้นะอ่าก็แบบโอเคพอผ่านพอมันปลุกกำลังใจได้ก็มีก็วิ่งสนุกแล้วไปที่ กิโลเมตรที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะ พอสามสิบเอ็ดรู้สึกว่า กิโลเมตรแต่ละกิโลผ่านไปช้ามากกว่าจะสามสิบเอ็ดกว่าจะสามสิบสองกว่าจะกว่าจะสามสิบสามอะไรเงี้ย มันแบบโอ้เมื่อไรเมื่อไรจะนั่นสักทีปีศาจก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือถ้าพลคิดเป็นกิโลอ่ะเป็นสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามเนี่ย คือมันรู้สึกว่า อีกไกลเหมือนกันกว่าจะถึงสี่สิบสองเหมือนแบบเหมือนสร้างจิตวิทยาให้ตัวเองอ่ะพูดง่ายๆก็คือพลจะคิด คิดกลับกันก็คือคิดเขาดาวว่าแบบ อ่ะพอสามสิบสองกิโลเหลืออีกสิบกิโลสิบกิโลซึ่งเราเคยวิ่งอยู่มันชิลมากมันแบบมันมันก็แบบ เหนื่อยแต่มันก็ไม่ได้แบบดูรู้สึกไกลรู้สึกทำให้ร่างกายเราท้อขนาดนั้นนะเราก็เลยแบบ เหมือนสร้างสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วยวิธีที่เรา เราแบบคิดกลับกันคิดเขาดาวก็คือ คิดว่าเอ้ยเหลือสิบกิโลเหลือเก้ากิโลนะเหลือแปดกิโลเหลือเจ็ดกิโลเหลือหกกิโลอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจนแบบสามหก สามเจ็ด อ่าแล้วก็ กิโลเมตรที่รู้สึกจะประมาณสามสิบ สามสิบสี่ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะสามสามสามสี่ก็คือเหมือนจะวิ่ง วิ่งผ่านจุดที่มันมีป้ายเขียนว่าเหลืออีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึงแบบ finish line อะไรเงี้ยก็แบบ ในใจใจหนึ่งก็แอบท้อว่าโอ้โหต้องไปอีกไกลเลยกว่าจะวนมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยอีกใจหนึ่งก็แบบเอ้ยเอาหน่อยแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งแบบ เหมือนพยายามอยู่กับตัวเองอ่ะเหมือนได้เรียนรู้ตัวเองมากเลยแบบ คุยกับร่างกายตัวเองทั้งทางเลยแบบไหวไหมไหวไหมไหวไหมสู้นะสู้นะพยายามตั้งตั้งสติให้กับตัวเองสร้างแรงดึงดูดสร้างทุกอย่างสร้างสร้างจิตวิทยาพยายามแบบปลุกตัวเองทุกๆทางที่จะทำได้คือแบบ คือเท้าอ่ะมันแบบ มัน คือมันเริ่มมันล้าตั้งแต่สองชั่วโมงแล้วอ่ะนี่นี่พลต้องวิ่งอีกต่ออีกเกือบแบบ เกือบสามชั่วโมงอ่ะก็คือแบบ ขามันแบบไปด้วยแบบแรงแบบไปเรื่อยๆพยายามคงที่ให้ไว้สนุกแบบ พยายามแบบ มันมันรู้สึกมันมันล้ามันเจ็บมันปวดนะแต่แบบ มันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องทำทุกๆอย่างเพื่อปลุกใจอ่ะคือพลเคยวิ่งฮาล์ฟมาราธอนไงแล้วแบบว่ารู้สึกว่า อืม ร่างกายเราอ่ะจริงๆอ่ะยังไหวอยู่แต่ใจอ่ะตอนนั้นพลแบบรู้สึกว่าแบบตัดไปแล้วอ่ะมันทำให้ร่างกายเราตัดเหมือนกันมันก็เลยแบบ อาจจะได้เวลาไม่ได้ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็เลยเอามาเอาจากตรงนั้นเนี่ยเอาบทเรียนจากตรงนั้นเนี่ยมาใช้กับมาราธอนครั้งนี้ได้เหมือนกันก็คือแบบ อย่าคิดว่าแบบเอ้ยเหลือแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยแบบ คิดว่าแบบ ไม่ไหวไม่ไหวหรือว่าอะไรเงี้ยก็พยายามแบบ พยายามทำทำตรงนั้นวินาวินาทีนั้นให้ดีที่สุดอืมแล้วมันก็เลยแบบผลลัพธ์ออกมาได้อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งอ่ะเล่าถึงกิโลเมตรเท่าไหร่แล้วถึงกิโลเมตรที่ สามแปด สามเก้าอ่ะพอขึ้นเลขสี่อ่ะ กำลังใจมาแล้วก็ดูนาฬิกาว่าแบบเฮ้ย มันมัน มันมัน มันเวลาเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าคร่าวๆพอพอพอถึงพอถึงกิโลเมตรที่สี่สิบอ่ะจากตอนแรกที่เราไม่ตั้งเป้าว่า เราจะเอาเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเหนื่อยก็พักไม่ไหวก็เดินใช่ไหมแต่ตอนแรกที่วางเป้าไว้พอตอนเนี้ยพอมันสี่สิบกิโลเมตรแล้วแล้วมันเหลืออีกสองกิโลเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย มันจะห้าชั่วโมงแล้วอะถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอะ เออมันอาจจะแบบ ไม่ทันหรือเปล่าเราก็พยายาม พยายามอาจจะเร่งขึ้นมานิดๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปอย่างเงี้ยให้เพื่อให้แบบอย่าได้ต่ำกว่าห้าชั่วโมงก็แบบเหมือนเป็น ปลุกตัวเองขึ้นมาอีกครั้งนึงว่าเอ้ยเอาหน่อยอีกสองกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งวิ่งวิ่งไปพอกิโลเมตรสุดท้าย สี่สิบเอ็ดและจะเข้าสี่สิบสองเนี่ย ซึ่งบรรยากาศตรงนั้นน่ะดีมากๆเลยนะคือสองข้างทางคือกองเชียร์แบบ โหยปลุกกำลังใจตลอดเวลาเลยคือช่วงสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองอ่ะผมผมรู้สึกว่าพลเพลินกับการมองวิวข้างทางมากเลยแบบเพลินกับเสียงที่ได้ยินหรือว่าอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เอ้ยมันทำให้แบบเราลืมเรื่องความเหนื่อยความเจ็บความปวดไปเลยได้เลยนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อืมก็เลย วิ่งไม่เหนื่อยรู้ตัวอีกทีคือถึงกิโลเมตรที่สี่สิบสองแล้วเหลืออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเมตร นั่นแหละก็คือช่วงเวลานั้นคือแบบ คือพอพอผมเลี้ยวพอผ่านจุดทางยาวใช่ไหมแล้วพอถึงเห็นพอเลี้ยวซ้ายปุ๊บเห็นเห็นไอ้เนี่ย เห็นซุ้ม finish line นะผมแบบน้ำตาซึมเลยนะแบบ จริงปะเนี่ยเรา วิ่งมาถึงขนาดนี้เลยเหรอเออแบบเราทำได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันรู้สึกมันตื้นตันแบบบอกไม่ถูกคือแบบ เราทำได้เราทำได้เรา เราแบบ คือเราคือคือพลก็รู้แหละว่าทุกคนแบบเชียร์พลอยู่ตั้งแต่จุดสตาร์ทและช่วงที่รออยู่อะไรเงี้ยผมก็แบบพยายามดูนู่นดูนี่ดูแบบ Twitter ดูหรือว่าดูอะไรต่างๆเนี่ย คือทุกคนแบบมันเป็นกำลังใจแล้วก็ คอยเชียร์พลผ่านผ่านแอปอะที่แบบเป็นแบบเป็น checkpoint ทุกๆจุดห้ากิโลสิบกิโลสิบห้ากิโลอะไรเงี้ยผมก็รู้แหละแล้วรู้สึกว่าแบบ พอถึงแล้วอะคือทุกคนแบบเรานำความสำเร็จความแบบความภูมิใจมาให้แบบทุกคนแล้วอะไรเงี้ยอืม ก็แบบดีใจ ดีใจแล้วแบบตื้นตันมากอะตื้นตันจริงๆแบบน้ำตาแบบคลอเลยแบบเมื่อเราทำได้จริงเราทำได้เราทำได้ภูมิใจมากอืมซึ่งมาราธอนครั้งนี้ก็ ให้อะไรหลายๆอย่าง กับพลมากเลย เรียนรู้ตัวเองมากขึ้น อืมแล้วก็ แต่ที่สำคัญตอนเนี้ย เดินยังไงก่อน <laughs> ปวดขาอยู่ <laughs> ปวดมากๆอืมพรุ่งนี้ต้องอาจจะต้องหนักกว่านี้แหละดูทรงแล้ว อืมพี่หน่องแบกด้วยนะ แบกด้วยนะ ครับ ก็ประมาณนี้แหละ เป็น เป็นประสบการณ์ที่แบบอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นยังไง ซึ่งผมมองว่ามาราธอนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ เหมือนได้อยู่กับตัวเอง อยู่ อยู่กับ เหมือนต้องมีสมาธิกับตัวเองมากๆอ่ะ เหมือน เหมือนเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย เหมือนเราต้องอยู่กับตัวเอง อยู่กับจิตใจ อยู่กับขาตัวเอง อยู่กับลมหายใจตัวเอง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ มันดีนะ มันทำให้เราแบบ ลืมเรื่องอื่นไปเลย แล้วได้อยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วมันก็แบบเป็นกีฬาที่แบบใครจบมาราธอนได้ ผมมองว่า คุณ คุณเก่งนะ ไม่ว่าจะเวลาเท่าไหร่หรือว่าอะไร อะไรก็แล้วแต่ ผม ผมไม่ซีเรียสเลย คือแบบรู้สึกว่าถ้าจบได้อะ แสดงว่าแบบคุณชนะใจตัวเองได้จริงๆนะ เพราะมันแบบมันเหนื่อยมาก แล้วก็มันปวด มัน มันเจ็บ มันจะมีอะไรที่แบบเข้ามาตลอดเวลาที่ทำให้เราแบบดึงเราให้หยุดตรงนั้นให้ได้อะ แต่เราพยายาม พยายามแบบเอาจิตใจสู้ สู้ สู้จนแบบผ่านมันมาได้อะ อืม คือแบบทุกคนที่แบบจบได้ถือว่าสุดยอดมากๆ อืม จริงๆ นะครับ มีอะไรถามไหมครับ อยากรู้อะไรไหมครับ ประสบการณ์ ประมาณนี้ครับผม <laughs> หมดแรงตอนนี้ อืม ขอบคุณมากๆนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มี มีแฟนคลับญี่ปุ่นมา มา มาเจอผมพลด้วย อืม น่ารักมากๆ คือ คือเอาจริงๆนะ คือ คือเขาเป็นแฟนคลับแบบ แบบ โอ้ย น่ารักจริงๆอ่ะ คือ เอางี้ดีกว่า คือ ที่ ที่ตรง ตรง ตรง ตรงเส้นชัยเนี่ย คือคนมัน คนเยอะด้วย แล้วก็ กูโอกาสน้อยมากอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ คนที่ ที่คนคนหนึ่งอ่ะ จะเจอ จะเจอคนคนหนึ่งอ่ะ เอางี้ดีกว่า คือแบบ คือถือ ถือว่าเขาโชคดีมากๆนะ อืม ที่แบบเจออ่ะ อืม เหมือนเขามาตั้งใจมารอ คือรู้ว่าพลมันวิ่งโตเกียวมาราธอน แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามารอเจอ อะไรเงี้ย แล้วก็คงหาพลไม่เจอหรอก แต่ แต่จังหวะที่พลแบบเดินเหมือนจะเดินไปที่ช็อปเอซิกหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ พี่ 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 พี่เขาเนี่ยก็แบบ เหมือนเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เขาก็แบบปุ๊บมามองอีกที ผมใส่แมสอยู่ด้วยตอนนั้นอะแล้วเขาก็มามองแบบ แล้วเขาก็เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ควักพัดออกมา ซึ่งเป็นตัวหนังสือที่แบบน่ารักมาก เขียนว่าชอบแบบภาษาไทยเลยนะ ชอช้าง ออ่าง บอใบไม้ ชอบคนแบบ แล้วแบบเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเลยอะ ภาพล็อกสกรีนยังเป็นรูปผมเลยอะ เออ น่ารักมากๆ ผมเลยแบบให้เซลฟี่เต็มที่เลย แบบเซลฟี่ถ่ายรูปมาได้หมดเลย แล้วก็ความน่ารักของเขาอย่างหนึ่งคือเห็นเขาเห็นผมหนาวใช่ไหม เขาให้ถุงร้อนผม แล้วก็ให้ผมไม่พอนะ ให้กับทีมงาน ให้กับทีมงานของไทยรันด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้ น่ารักจริง <laughs> แล้วเขาก็บอกว่ากลับบ้านดีๆนะ ภาษาไทย อุ้ยน่ารักมาก บอกเลย สุดยอด <laughs> อืม
ทักทายแฟนคลับ เอ่ออินเตอร์หน่อย
เออแล้วก็ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ International ด้วยนะครับ โอ้ยเมื่อย
คิดยังไงถึงได้ไปมาราธอนรอบนี้ทั้งที่ไม่มีเวลาซ้อมเลย
คิดยังไงล่ะครับ อ๋อคิดยังไงก็ก็ตอนนั้น เหมือนแค่อยากมาญี่ปุ่นเอางี้ดีกว่า <laughs> อยากมาญี่ปุ่นอยากมาชมบรรยากาศต่างๆความยิ่งใหญ่ของโตเกียวมาราธอนเพราะว่าโตเกียวมาราธอนก็เป็นหนึ่งในหกเมเจอร์ มาราธอนของโลกเหมือนกันก็เลยแบบอยากจะมาเข้าร่วมสักครั้งหนึ่ง อ่าตอนแรกก็คิดว่าเหมือนจะได้ซ้อมแหละปรากฏว่าคิวถ่ายแน่นไม่ได้ซ้อมเยี่ยม Hi from Indonesia from China อืม Hello Indonesia fans นะฮะ
Love you
พี่หน่องอะไรวะเนี่ย นวดนวดให้พี่หน่องด้วยนะโอ้ยไม่ต้องนวดหรอกลายเนี่ย <laughs> นอนจนเส้นกดทับหมดแล้ว
ได้ข่าวเดิน
นอนจนเส้น
เดินไหวเออ
นอนนอนจนเส้นกดทับหมดแล้ว
พี่กล้วยถามว่าปีหน้ามาอีกไหม
ปีหน้าเหรอ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาแต่คงต้องซ้อมเยอะกว่านี้นี่คือไม่ได้ซ้อมเลย อืม
มีคลิป มาฝากไหมคะ
อืมคลิปน้ำตาซึมเหรอคลิปน้ำตาซึมอะนะ
มีค่ะ
ไม่เหลือคลิปน้ำตาซึมอะซึมจริง
อัดวอล์กไว้หรือเปล่า
อัดไว้แต่อาจจะไม่ได้ อัดเยอะมากเพราะว่าเหมือนต้องมีสมาธิในการวิ่งแล้วก็ถ้าอัดเนี่ยแบบมันจะเหนื่อยอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบ
ซอยตะวันฮา
ไม่อัดเยอะเท่าไหร่ อืม Hello Cambodia fans นะฮะ ติดตามสบายสายตองอยู่ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้นะครับจันทร์อังคาร ชอบอะไรที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ชอบที่ตัวเองจบครับ จบมาราธอนในครั้งนี้
เดวิลอินลอซูเปอร์ อังกฤษพีช
อืม อืม Spanish พูดยังไงอะ Hello from in Hello from India นะฮะ
ทักทายฟอร์มเมียนมา
Hello
มีแต่แฟนคลับอินเตอร์กันเลยพล
อืม